สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จกันนะครับ วันนี้ก็จะสอนวิธีการดูพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ อกครุฑนะครับ เป็นพิมพ์ว่าวจุฬา เป็นพระที่ผ่านการล้างผิว เอาคราบกรุออกแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเนื้อหามวลสารของพระ ที่มีลักษณะเป็นเนื้อใสๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกคราบเนี่ยตะกันปูนเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ มันจะไม่เรียกตะกันปูนแล้วมันจะเป็นตัวแคมไซต์นะครับ ที่เขาเกาะอยู่ ตรงบริเวณผิวของหมดเลยเห็นไหมฮะลองดูภาพเอ่อที่ผมลง เต็มองค์อยู่นะครับ เราจะเห็นคราบที่เราล้างออก ก็คือเราจะลอกเอาคราบ ตรงบริเวณองค์พระนะครับออก ทั้งหมดนะครับ เราจะเหลือ คราบที่เขาเกิดขึ้นจริงเนี่ยบริเวณรอบๆนะครับ ให้สังเกตดูนะครับว่าพระที่ เราล้างลักษณะแบบนี้นะครับ เราได้ความรู้อะไรบ้างนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกฝนการดูสังเกตพระ ในลักษณะแบบนี้ไว้ พระแบบนี้นะครับมีแค่หนึ่งเดียวนะครับที่ ล้างออกมาแล้วมีสภาพแบบนี้นะครับ มันไม่มีองค์ที่สอง องค์ที่สามอย่างแน่นอนนะครับ ลองดูคราบพวกนี้เห็นไหมอันนี้คือคราบหินปูนที่เขาก่อตัวขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะมีคราบ ด้านบนเห็นไหมมันจะมีพวกคราบของพวกน้ำมันตังอิ้วที่เป็นคราบสีน้ำตาล นะครับ เดี๋ยวผมปรับภาพเนี่ยให้ชัด ตรงบริเวณด้านบนนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูพวกคราบน้ำมันตังอิ้วที่เขาเกาะตัวกันนะครับ พยายามดูนะครับว่า พระให้นึกภาพเอ่อ <coughs> ให้ลองนึกภาพออก ดูนะครับว่าพระเนี่ยถูกวางไว้ในกุนานๆเนี่ยประมาณสักแปดสิบปีนะครับคุณวางทิ้งไว้ไม่มีใครไปขยับเขยื้อนมันนะครับ มันจะมีการสร้างคราบของเขาอย่างต่อเนื่องตลอดนะครับ ที่อยู่ในกุนะครับ แล้วในกุเนี่ยเขาจะมีความร้อนนะครับ มีความชื้นนะครับ ผ่าน หน้าร้อนผ่านหน้าฝนผ่านหน้าหนาวมานะครับ พระพวกนี้มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงมีการงอกเห็นไหมตรงนี้คือปุ่มเล็กๆเนี่ยพวกนี้คือการงอกของเขานะครับ ถ้าเราเอาพระเนี่ยไปอยู่ในสภาพเหมือนกับที่เก็บไว้ในกุเจดีย์เนี่ยคราบพวกนี้เขายังมีการงอกต่อ อีกได้นะครับ เพราะนั้นเวลาเราศึกษาพระเนี่ยเราต้องเอ่อเรียนรู้จากสิ่งที่ เป็นธรรมชาติของเขา อันนี้ก็จะมีพวกคราบยางไม้ อันนี้จะเป็นเศษไม้ไม่ใช่ยางไม้ทั่วที นะครับ อันนี้จะเป็นพวกเศษไม้ ที่เน่าเปื่อยนะครับ เป็นพวก ซาก น่าจะเป็นพวกซากไม้ต่างๆที่ผมมองว่าน่าจะเป็นเหมือนกับที่เขาไหว้ <coughs> เหมือนก้านธูปนะครับ แต่มันก็ตีเป็นก้านธูปก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าจะใช้ก้านธูปหรือเปล่า ลักษณะเขาเน่าเปื่อยผุพังไปแล้วนะครับเนี่ยแหละคือจุดหลักฐานสำคัญในการศึกษาธรรมชาติของเขานะครับ แล้วก็ลองดูคราบเม็ดปูน อันนั้นนะคือคราบของตัวแคลเซียมนะครับ อันนี้คือคราบแคลเซียม แล้วลองเปรียบเทียบดูเห็นไหมอันนี้คือคราบเนี่ยคราบพวกนี้คุณลองดูนะครับว่าของปลอมสามารถจะทำพวกคราบลักษณะแบบนี้ได้หรือเปล่า เฉพาะตรงนี้เนี่ยก็ทำยากแล้วนะครับ แล้วลองดูองค์เต็มองค์ประกอบดูนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายบอกเนี่ยมัน ให้ประโยชน์อะไรกับท่านบ้างนะครับ ลองวิเคราะห์เดี๋ยวผมจะเจาะเนื้อหรืออธิบายเนื้อให้ทุกคนได้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ดูด้านหลังประกอบไปด้วย อันนี้คือด้านข้างนะครับ เห็นไหมลักษณะ ขอบคราบกู่พวกนี้นะครับ มันจะดูเป็นคราบสีน้ำตาล นะครับ ดูเป็นหยึกๆหยักๆนะครับ มีการงอก คือเข้าใจว่า พระพวกนี้เขาจะเป็นการงอก มันไม่ได้เกิดจากการทานะครับ ก็คือถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยมันเป็นการเอ่อทำหรือเอาอะไรเนี่ยมาพอกมาทาไว้ เนี่ยคือการงอกของเขาเห็นไหมเขาจะงอกขึ้นมาออกมาเป็นก้อน เอ่อแล้วค่อยๆขยายหรือแผ่ออกหรือว่าค่อยๆเอ่อ เติบโตขึ้นเห็นไหมฮะเขาจะมีแขนมีอะไรงอกออกมาต่อกันเป็นเส้นเป็นใยเห็นไหมครับลักษณะพวกนี้ตรงนี้ก็จะมีพวกคราบเอ่อแคมไซต์เนี่ยปรากฏอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เนื้อพระนะครับ คุณลองดูเนื้อพระเห็นไหม เนื้อเขาจะมีความใส ถ้าเป็นเนื้อปลอมเนี่ยเขาจะเนื้อเขาจะไม่ใส คือมาเรียนรู้กันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลงผมจะเลื่อนภาพให้ทุกคนได้ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ ใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อโต้แย้งเนี่ย ก็สามารถที่จะ พิมพ์เข้ามาหรือโทรปรึกษาได้นะครับ ผมยินดีให้ความรู้กับทุกท่านนะครับ และพระพวกนี้ ก็จะเป็นพระที่มีธรรมชาติความเก่า เห็นไหมฮะอันนี้คือคราบที่เราเกิดจากการงอกของพระที่เรากำลังจะบอกให้ทุกคนเรียนรู้นะครับเพราะว่าพระ พระประมาณนี้พระ ประเภทนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อย พบเห็นหรือว่าพบเจอบ่อยนะครับเห็นไหมเราจะเห็นพวกคราบ น้ำมันตังอิ้วเนี่ยปรากฏอยู่ ชัดเจน นะครับ ซึ่ง อันนี้คือมุมด้านล่างนะครับมุมด้านล่างแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคราบนะครับก็พยายามดูเนื้อของเขานะครับพระอันนี้ พยายามดูตรงเนี้ยนะครับจุดตรงเนี้ยคือการที่เขางอกของคราบที่เป็นคราบของตะกันปูนนะครับ ที่ผมเนี่ยพยายามสอนตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเกิดการงอกของเขา พยายามเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนนะครับดูทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ธรรมชาติความเก่าของพระสมเด็จบางขุนพรหม นะครับแต่ละองค์ที่ผมนำมาสอนเนี่ย ลงทุกคนลองดูนะครับว่ามีองค์ไหนเนี่ยเหมือนกันมั่งนะครับส่วนใหญ่ที่ผมมาลงเนี่ยส่วนใหญ่จะแตกต่างกันทุกองค์ไม่เหมือนกันเลยนะครับทุกองค์ร้อยองค์ ก็ร้อยแบบนะครับ สิ่งพวกนี้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยพยายามคิดแล้วก็วิเคราะห์ตามคราบพวกนี้ก็เช่นเดียวกัน เนี่ยเป็นคราบที่เขาเกิดจากการงอกไม่มีใครทำคราบพวกนี้ได้หรอกครับ ผมจ้างให้เอ่อสิบล้านร้อยล้านก็ไม่มีใครสามารถที่จะทำคราบพวกนี้ได้เขาทำหรือว่าเขาสร้าง ขึ้นด้วยธรรมชาติของเอ่อองค์พระเขาเองนะครับกาลเวลาเท่านั้นนะครับเป็นตัวเอ่อทำให้เกิดคราบมาลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะอันนี้คือคราบผุ ที่เขามีการงอก ตรงบริเวณนี้อันนี้หนึ่งชั้นอันนี้คราบที่เราล้างเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้นะครับมันจะมีชั้นหนึ่งเราล้างออกมาจนผิวเนี่ยเขาเอามาจนเห็นเนื้ออันนี้เนื้อพระอันนี้คือเอ่อชั้นของตะกันปูนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งของตะกันปูนเห็นไหมที่เขาจะงอกออกมาเป็นเปลือกผิวพยายามดูนะครับเปลือกผิวแล้วก็จะมีคราบของน้ำมันตังอิ๋วคราบพวกนี้นะครับคราบน้ำมันตังอิ๋วเนี่ยมันเกิดจากการไหล ของเอ่อพระองค์อื่นนะครับไหลมากบทับหรือไหลมานองตรง ตรงองค์พระนี้พอดีนะครับเพราะนั้นพระเนี่ยบางคนหรือเซียนพระบางท่านบอกว่าคราบน้ำมันตังอิ๋วมันจะต้องผุดจากเนื้อพระขึ้นมาอ่ะตรงนั้นก็จริงนะครับมีการงอกมีการผุดเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ไม่ได้ทุกองค์นะครับก็คือว่าพระ หนึ่งพัน องค์เนี่ยจะผุดขึ้นมาหรือว่าอะไรเนี่ย มันก็มีนะครับ แต่พระที่ไม่มีการผุดหรือว่าไม่มีการงอกก็มีนะครับเพราะว่าพระที่เขาแช่อยู่ในน้ำเนี่ย นะครับมันจะไม่มีการผุดของน้ำมันตังอิ้วนะครับก็คือเหมือนกับเอ่อเรา <coughs> นะครับเราแช่อยู่ในน้ำคุณคิดว่า เราแช่อยู่ในน้ำเนี่ยเราจะมีเหงื่อซึมออก ขึ้นมาเป็นเม็ดผดไหมนะครับกับสองเรานั่งอยู่ในที่อับอากาศนะครับคุณลองนั่งดูประมาณสักห้านาทีสิบนาทีสิครับที่อับอากาศที่มีความร้อนอบอ้าวเหงื่อของคุณจะออกตามรูขุมขนนะครับพระก็เหมือนกันนะครับผิวเขาก็จะมีการซึมหรือการปล่อย ของน้ำมันตังอิ้วหรือของเหลวที่อยู่ข้างในขึ้นมาด้านบนผิวของพระตลอดนะครับเพราะนั้นหลักการพวกนี้นะครับลองเอาไปลองเอ่อวิเคราะห์ ตรงจุดนี้ดูนะครับว่าสิ่งที่ผม บอกเนี่ยมันเป็นไปได้ จริงหรือเปล่านะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูด้านหลังของพระนะครับด้านหลังเนี่ยเราไม่ได้ล้าง เอ่อไม่ได้ล้างเปิดผิวเขานะครับแต่ก็จำเอ่อธรรมชาติความเก่าของคราบพวกนี้ไว้นะครับเห็นไหมมันจะเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วเหมือนกับคราบยางไม้แหละครับ เอ่อเราลองเปรียบเทียบแล้วลองเอ่อเรียนรู้ดูนะครับมันก็จะมีคราบพวกนี้เนี่ยเห็นไหมสีเขาจะมีความแตกต่างนะครับจุดอ่อนจุดเข้มนะครับจุดบางตรงนี้เราล้างเขาออกนะครับเราก็จะ เห็นพระเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเอ่อวรรณะของคราบเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับเห็นไหมอันนี้คือคราบหินปูนตรงนี้มองว่าเป็นคราบของสนิมนะครับสนิมเหล็กที่เขาก่อตัวขึ้นก็ไม่ได้หลุดออกนะครับก็ถือว่าเอ่อ ติดมาด้วยนะครับเราก็สังเกตได้นะครับสังเกตได้แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจไว้นะครับคราบแต่ละองค์เอ่อแต่ละแบบเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อเอกลักษณ์ของเขา นะครับให้ศึกษาเรียนรู้ อันนี้ก็คือเป็นคราบที่เขางอก นะครับเห็นไหม อันนี้คือการงอกของคราบหินปูน พยายามดูแล้วก็เอ่อเรียนรู้ ในลักษณะ คราบพวกนี้ไว้นะครับ มันจะทำให้เราเข้าใจมันจะมีพวกคราบดินคราบอะไรพวกนี้ ฝังอยู่ในในคราบกุเช่นเดียวกันนะครับก็พยายาม จดจำแล้วก็พยายามฝึกวิเคราะห์เยอะๆตรงนี้เป็นบริเวณขอบ นะครับขอบด้านข้างเห็นไหมขอบขอบขององค์พระเนื้อเขาจะมีลักษณะหนึบนุ่มแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการเรียนรู้แบบง่ายๆนะครับเอาไปประยุกต์ใช้แล้วก็เอาไปปรับแต่ง กับพระ ของท่านที่สะสมไว้นะครับไม่ได้มีอะไรที่เรียนรู้ยากหรอกครับพระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยเป็นพระที่เอ่อเรียนรู้ง่ายอันนี้เราดูแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์ตรงนี้ก็จะมีลักษณะเป็นพิมพ์อกคุดลักษณะการแกะแขนแกะอะไรเนี่ยเขาจะแตกต่างกับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีย์เอ่อพิมพ์ ฐานแซมต่างๆแตกต่างกันหมดเลยทุกองค์เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาตรงลักษณะวงแขนของเขาแล้วก็อกแล้วก็การวางหัวเข่านะครับหัวเข่าทั้งสองข้างจะยกขึ้นแขนเอ่อข้อศอกจะยกสูงนะครับลักษณะคล้ายเป็นรูปหัวใจนะครับแล้วก็พระพักตร์พิมพ์นี้เนี่ยจะมีด้วยกันเอ่อ สองแบบนะครับอันนี้คือแบบมีเส้นสังกติกับแบบไม่มีเอ่อแบบมีเส้นผ้าทิพย์นะครับกับแบบไม่มีเส้นผ้าทิพย์องค์นี้จะเป็นแบบที่มีเส้นผ้าทิพย์ปรากฏอยู่นะครับอ่าทีนี้เราก็เรียนรู้แล้วก็เปรียบเทียบมันมีแบบเอ่อมีหูกับไม่มีหูอีกนะครับเพราะนั้นพระที่แบบมีหูเนี่ยจะพบเจอน้อยนะครับหายากเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็บรรยายสอนให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไปเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับพระ พระสมเด็จ นะครับเป็นพระที่ขึ้นจากกรุเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับลองวิเคราะห์แล้วก็ลอง เอ่อ เก็บรายละเอียด กับความรู้พวกนี้ดูนะครับเดี๋ยวคุณก็จะ เข้าใจนะครับแล้วก็จะเรียนรู้ได้ ไปแบบง่ายๆไหลลื่นไปนะครับถ้าคุณจับจุด ได้จุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็จะไหลลื่น อันนี้ก็จะเป็นเศษพวก เศษซากไม้นะครับที่เขาฝังอยู่นะครับก็จำไว้นะครับวันนี้ก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ